สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟ ของ shibainu นะครับพี่ๆท่านไหนอยากดูกราฟตัวไหนก็แจ้งผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถ้าเกิดผมว่างแล้วก็สะดวกก็จะรีบดูให้แบบด่วนเลยนะครับ แต่คลิปนี้จะมาอัปเดตตัวของ shibainu ให้นะครับ ตอนนี้ shibainu ก็อยู่ที่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ณ เวลาตอนนี้เลยนะครับผม สิบสองจุดห้าห้า น ถามว่ามีโอกาสย่อไหม ถ้าเกิดบิตคอยน์ลงเขาก็ลงได้อีกนะครับ แต่ มีโอกาสอยู่โซนไหนนะครับ ที่ผมคิดไว้นะครับ ที่คิดไว้ว่า ถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดแท่งเขียวกลบไปที่ สองพันเจ็ดร้อย ไม่ได้นะครับ เขาก็น่าจะเจอแถวๆอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เล็งไว้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่เทรดสาย future แต่ถ้าเกิดว่าสาย spot เนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับ ต่อให้แม้ติดดอยมากแค่ไหน เพราะว่าเราซื้อครั้งแรกก็ว่าเราจะลงทุนระยะยาว แต่นี้มันผ่านมาแค่ยังไม่ถึงปีที่มันลงมานะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเราซื้อสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่หายไปจากโลกใบนี้ เราก็สามารถได้คืนกลับมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินแล้วก็ก็ต้องรอนะครับ ก็ธรรมดา เพราะว่าโลกของการลงทุนมันไม่ได้ง่ายนะครับ สิ่งที่เราจะได้เห็นตามเฟรมของ ห้า วันนะครับ หรือตามเฟรมของ หนึ่ง เดือนนะครับ ผมก็คิดว่ามีโอกาส โซน พันหก พันเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับ แล้วอาจจะเป็นโซนนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ผมแต่แถวหนึ่งห้าเจ็ดเก้านะครับ ผมไม่อยากคิดนะครับ คือคือผมผมไม่อยากพูดเลยนะครับ ผมอันนี้ผมดูตามเฟรมใหญ่นะครับ ถ้าเกิดย่อลงมานะครับ นี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับ มุมมองส่วนตัวเท่านั้นขอย้ำนะครับ ผมมันเป็นความเสี่ยงนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย เพราะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจไปเข้าซื้อตรงนู้นตรงนี้ขายตรงนู้นตรงนี้ตามที่ผมว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะพูดตัวนี้แล้วผมจะลงทุนในชิบะนะครับ และไม่ใช่ว่าผม ไม่ซื้อหรือไม่ขายนะ ผมก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้นะครับ วันนี้ผมอาจจะบอกว่าซื้อแล้ว พรุ่งนี้ผมอาจจะขาย หรือว่าผมทำคลิปเสร็จผมอาจจะขายแล้วก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้จะมาดูครับให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าการเทรดจริงๆมันหนีไม่พ้นจากการดูกราฟ ดูแนวโน้ม วิเคราะห์ ดูทิศทาง เพราะคำว่าวิเคราะห์มันมีทั้งผิดและถูก ดีกว่าเราไม่วิเคราะห์อะไรเลย แล้วเราอยู่ๆก็ซื้อตามคนอื่นว่านะครับ ถ้าเกิดเรารู้เป็นคนที่สุดท้ายอยู่ในรายกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นคนที่รายกลุ่มมีสองร้อยคนก็ อาจจะไปจำกัดที่สองร้อยคนจากหุ้นต่อบาทมันก็ไปสองร้อยบาทแล้วคุณก็ติดดอยนะครับ ก็ธรรมดา เพราะว่าคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เขาก็ขายให้คุณนะครับ นี่คือความหมายนะครับ รู้ช้าก็ต้องจ่ายรอบลูกช้าต้องจ่ายรอบวง นี่คือความหมายนะครับ ไส้นี้อาจเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ ก็ไม่อยากพูดเอ่อแถวแถวโซนพันหกแล้วกันนะพันหกเนี่ยพันหกเนี่ยถ้าเกิดคนไหนได้แถวแถวพันหกพันห้าเนี่ย ถ้าเกิดสายฟิวเจอร์เนี่ยต้องล้างพอร์ตทงทำลงมาหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปครับ ผมเองก็ไม่อยากให้ลงนะครับ ผมไม่อยากให้ลงเพื่อนๆจะขาดทุนกันนะครับ อ่า ขาดทุนกำไรหรือขาดทุนที่ลงไปทั้งหมดก็นั้นต้องต้องคิดพิจารณากันเองนะครับ แต่ยังไงคิดว่ามีโอกาสพรวดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในมุมมองส่วนตัวถ้าเกิดบิตคอยน์ลงนะ นี่คืออันดับแรกก่อน ถ้าเกิดบิตคอยน์ลงคุณต้องมั่นใจก่อนว่าบิตคอยน์ลงหรือไม่นะครับ แต่ตามเฟรม เอส หนึ่ง เนี่ยมีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาแบบนี้ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับนะครับ เอส หนึ่ง นะ แต่โอเค ถ้าเกิดรับลึกนะครับ ผมมีมีคิดว่ามีโอกาสนะครับ ก็แถวแถวโซนนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย อีกครั้งหนึ่งครับผมนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นี่แหละประมาณนี้ไส้อ่าของก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะลงมาไม่ถึงก็ได้นะครับ หนึ่งเก้าหกหก หนึ่งเก้าหกแปด แบบนี้ นี่คือการเดาแบบ แบบแบบเจาะตัวเลขนะครับ แต่ไม่อยากให้คุณมาซื้อที่ราคานี้นะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ย ถ้าเกิดมันวิ่งเราก็ต้องยกเลิกออเดอร์ออกเขาซื้อ ถ้าเกิดมันพรวดลงใกล้ๆถึงแล้วดูแนวโน้มว่าลงหนัก เราก็จะยกเลิกออเดอร์ออก อะไรแบบนี้เขาแล้วแต่นะครับ แต่ผมดูแบบภาพกว้างๆนะครับ เราดูแล้ว time frame ใหญ่เนี่ยก็คือมันมันลงแล้วนะครับ ไม่ใช่มันลงแล้วคือมันลงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มัน test เส้นค่าเฉลี่ยสีขาวนี่ไม่ผ่านนะครับนั่นหมายความว่าต้องยืนผ่าน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ได้ก็น่าจะสบายใจ แต่โซนเนี้ยคิดว่า พันเจ็ดร้อย โซนเนี้ยพันเจ็ดร้อย สองพันเนี่ยสามร้อยจุดต่อต่อหนึ่งชิบะเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นกรอบที่สำหรับ spot เนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดคนไหนติดดอยตั้งแต่ต้นทุนสูงเนี่ยก็ต้องถัวลงมาเรื่อยๆ อันนี้เข้าใจดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆเลยนะครับว่าเหรียญชิบะนะครับก็ แนวต้านสำหรับวันนี้เลยนะครับ ดูทำ เอ็ม สิบห้า ก็แถว สองศูนย์สามศูนย์เนี่ยแหละครับนะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับ ระวังหลอกล่อนะ ระวังหลอกล่อนะ มีสองแบบนะ เพราะว่าลงมาโซนนี้นะครับ มีคน buy มีคน buy อาจจะทุบไม่หลุดแล้วดึงขึ้นไป พอไปแนวต้านคน sell คิดว่าจะลงต่อมันดึงหลุด สุดท้ายกินออเดอร์มันทุบหลุดนะครับ ระวังนะพรวดเลยกับพรวดลงนะครับ ก็ฝากไว้คิด คลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆครับผมสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถร้องขอได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะลงให้เป็นพิเศษเลยครับผม ขอย้ำนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะ ผมเป็นเพียงแค่การสมมุติและก็การเดาเท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่อยากจะฟันธงแต่อย่างใดนะครับ แต่ยังไงก็ดูเป็นแนวทางได้ครับผม